ปัญหาจริงๆของคนที่ขายของตามตลาดนัดแล้วกู้เงินไม่ผ่านเลยนะครับ คือไม่มีเงินเข้าบัญชีสักบาทเดียวนะครับ คือเหตุผลอย่างนั้นสั้นๆแล้วกัน เวลาขายของตามตลาดนัดเนี่ยมักจะรับเป็นเงินสดนะครับ ถึงตอนนี้จะมีการสแกนก็เกิดขึ้นก็เหอะ คือพอรับเป็นเงินสดอ่ะมันไม่มีหลักฐานการเงินเลยไง ธนาคารเขาก็ไม่รู้ไงว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ไง ธนาคารก็เลยไม่สามารถให้เงินกู้คุณได้ แบบนี้ทำให้คุณเหนื่อยกว่าเพื่อนเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะแนะนำ3ทางแล้วกัน ทางที่1นะครับ มีบ้านมีรถไปเหอะ สินเชื่อบ้านสินเชื่อรถอ่ะ ก็สำหรับคนมีนะ อันที่2นะครับ เปิดบัญชีธนาคารเพื่อทำ statement ต่อเนื่อง7เดือนนะครับ ก็คือเปิดบัญชีธนาคารเสร็จปั๊บขายของวันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่เอาเงินเข้ามาในบัญชีเข้าบัญชีเสร็จปั๊บจะซื้อของอะไรก็ถอนเงินไปซื้อหรือโอนเงินก็ได้สมัยนี้มันโอนเงินกันหมดแล้วพยายามใช้วิธีการโอนเงิน รับเงินการโอนอะไรพวกนี้แทนที่จะรับเงินสดนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมให้มีเงินเหลือในบัญชีด้วยนะครับนะ ทำต่อเนื่อง7เดือนคุณจะเริ่มเข้าถึงสินเชื่อได้หลายตัวมากขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกสินเชื่อ Pay Later นะครับนะพวกนี้เขาจะขอให้เราใช้บริการบางอย่างนะครับอย่างเช่น True Money Wallet เนี่ยก็จะมี Pay Next Lazada Shopee เนี่ยก็จะมีพวก Pay Later อยู่ในแอปด้วยนะครับนะแต่ถ้าถามผมนะแนะนำจริงๆเลยนะครับคือคุณน่ะเปิดบัญชีธนาคารเพื่อทำ statement เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับนะแต่กรณีบางท่านที่จะหนีภาษีก็อันนี้ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะคือคุณก็ต้องเลือกเอาอะระหว่างคุณจะยอมจ่ายภาษี เพื่อที่จะได้กู้เงินกู้หรือคุณจะไม่กู้เลยก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็เอาเป็นว่าใครขายของตลาดนัดอยู่แล้วมีคำแนะนำหรือว่ามีสินเชื่ออะไรดีๆเนี่ยก็สามารถบอกกันได้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆร่วมอาชีพที่ขายของด้วยกันเนี่ย เขาจะได้มีทางสว่างนะครับนะก็ขอนิดเดียวอย่าแนะนำสินเชื่อนอกระบบหรือพวกที่มันผิดกฎหมายก็พอนะครับนะถ้าเกิดผมเจอผมลบทิ้งเลยนะผมบอกตรงๆผมไม่ชอบเลยไอ้พวกนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่อุตส่าห์ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็บอกนิดนึงผมก็มี LINE สำหรับแนะนำสินเชื่ออะไรพวกนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อหรืออยากให้ผมแนะนำสินเชื่อให้เป็นค่าขนมผมเนี่ยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ